สวัสดีครับพี่น้องคริสตจักรสุขสันต์ที่เคารพรักทุกท่าน และเพื่อนๆในกลุ่มไลน์คริสตจักรสุขสันต์ วันนี้วันจันทร์ที่ 25 ตุลาคม 2011 ครับ จะเป็นคลิปที่ 125 คลิปที่ 125 ในหัวข้อจ่าหัวว่าคำสอนสำหรับแขก และเจ้าของบ้าน <coughs> ในพระธรรมลูกาบทที่ 14 ข้อที่ 7 เป็นต้นไปนะครับ พี่น้องครับผมขอ อ่าน ในข้อที่ 7 เลยนะครับ เพราะว่าไม่มีในพระคำพ้องพระธรรมพ้องนะครับ ไม่มีมัทธิวมาระโกไม่มี มีที่แห่งเดียวนะครับ <coughs> พี่น้องครับก่อนอื่นยังไงผมขอพี่น้องได้กรุณาเปิดพระธรรมดานิเอลนะครับ ดาเนียลนะครับบทที่ 4 ข้อ 37 เอาไว้ก่อนนะครับ ดาเนียลบทที่ 4 ข้อ 37 นะครับข้อเดียว นะครับเอาเตรียมไว้นะครับ โอเคครับผมขออ่านในข้อที่ 7 เลยนะครับพระธรรมลูกาบทที่ 14 ครับ เมื่อพระเยซูทอดพระเนตรเห็นบรรดาคนที่ได้รับเชิญนั้น เลือกเอาแต่ที่นั่งอันมีเกียรติ พระองค์จึงตรัสเรื่องเปรียบเทียบกับพวกเขาว่า เมื่อท่านได้รับเชิญไปในการเลี้ยงสมรส อย่านั่งในที่อันมีเกียรติ เกรงว่าเขาจะเชิญคนที่มียศศักดิ์มากกว่าท่านมาด้วย และเจ้าภาพคนที่เชิญท่านทั้งสอง ฝ่ายมานั้น จะมาพูดกับท่านว่า ขอที่นั่งตรงนี้ ให้กับท่านผู้นี้เถิด แล้วท่านก็จะต้องขายหน้าเลื่อนลงไปอยู่ที่ต่ำสุด ฉะนั้นเมื่อท่านได้รับเชิญจงไปนั่งในที่ต่ำก่อน เพื่อที่ว่าเมื่อเจ้าภาพมาพูดกับท่านว่าเพื่อนเอ๋ย เชิญไปนั่งในที่อันมีเกียรติเถิด เมื่อท่านจะได้รับ เกียรติต่อหน้าทุกคน ที่ร่วมนั่งรับประทานนั้น เพราะว่าทุกคนที่ยกตัวขึ้นจะต้องถูกเหยียดลง และทุกคนที่ถ่อมตัวลง จะได้รับการ ยกขึ้น ข้อ 12 แล้วพระเยซูตรัส กับคนที่เชิญพระองค์ว่า เมื่อท่านจะจัดการเลี้ยงไม่ว่าจะเป็นเวลากลางวัน หรือเวลาเย็นก็ตาม อย่าเชิญเฉพาะเพื่อนๆหรือพี่น้อง หรือญาติญาติ หรือบรรดา เพื่อนบ้านที่มั่งมี คาดว่าเขาจะเชิญท่านกลับคืน แล้วท่านจะได้รับการตอบแทน แต่เมื่อท่านจัดการเลี้ยงนั้น จงเชิญคนจน คนพิการ คนง่อย และคนตาบอด แล้วท่านจะเป็นสุข เพราะว่าเขาทั้งหลายไม่มีอะไรจะตอบแทนท่าน ส่วนท่านจะได้รับการตอบแทนเมื่อคนชอบธรรมเป็นขึ้นจากตาย อาเมน พี่น้องครับขอให้เรา มาเปิดดูในพระธรรมดาเนียลนะครับ พระธรรมดาเนียลบทที่4ข้อ37ครับ บัดนี้ตัวเราคือเนบูคัดเนซาร์ ขอสรรเสริญ ยกย่อง และถวายพระเกียรติแด่พระมหาราชาแห่งสวรรค์ เพราะว่าพระราชกิจของพระองค์ถูกต้อง และพระมรคาของพระองค์ก็เที่ยงธรรม บรรดาผู้ดำเนินอยู่ในความเย่อหยิ่งพระองค์ก็ทรงสามารถให้ต่ำลง อาเมน พี่น้องครับพระธรรม ทั้งสองตอนนี้ที่ ข้าพเจ้าได้อ่าน กับผมขอไปในแต่ละข้อเลยนะครับ ว่าเป็นคำสอนที่ พระเยซูทรงสอนคนที่เป็นแขก นะครับผู้ที่เป็นแขก แล้วก็ทรงสอนอีกตอนหนึ่งคนที่เป็น เจ้าบ้านด้วยนะครับ แล้วข้อที่11นะครับเพราะว่า คนที่ยกตัวขึ้นจะต้องถูกเหยียดลง และคนที่ถ่อมตัวลงจะได้รับการยกขึ้น อันนี้ก็จะอยู่ใน พระธรรมดาเนียลบทที่4ข้อ37ด้วย นะครับ ฉะนั้นพี่น้องที่เคารพรักครับ ผมขอไปในข้อที่7เลยนะครับเมื่อพระเยซูทอดพระเนตรเห็นบรรดาคนที่ได้รับเชิญนั้น เลือกแต่ที่ นั่งอันมีเกียรติ นะฮะ พระองค์ทอดพระเนตร พวกผู้คนที่ได้รับเชิญ เลือกนั่งแต่ที่มีเกียรติ คือภาพนี้ ท่านลูกาก็ ผมเองเข้าใจว่าท่านก็ยังให้เกียรติ แขกผู้ที่มาในงานเลี้ยงนี้นะครับ ท่านก็บอกว่าเลือกแต่ที่นั่งมีเกียรตินะฮะแต่จริงๆแล้วความวุ่นวายของสถานการณ์ตอนนั้นเนี่ยผม เข้าใจว่าคงจะแย่งกันด้วย <laughs> เพราะว่าที่นั่งมีเกียรติแล้วก็ถ้ามากันพร้อมๆกันก็คนนั้นที่อยากจะนั่งก็มีการ เหมือนอย่างกับอะไรนะ แย่งเก้าอี้ดนตรีอะ <laughs> แย่งเก้าอี้ดนตรีแย่งม้าไม่พอเพียงพอ นะเป็นลักษณะแบบนั้นนะครับเพื่อที่จะเห็นภาพแต่ไม่รู้ว่าจะเป็นอย่างนั้นจริงหรือไม่นะครับแต่ว่าอาจารย์ลูกาเนี่ยได้บอกว่าได้เห็นคนที่ได้รับเชิญน่ะเลือกเอาแต่ที่นั่งอันมีเกียรติ นะแล้วพระเยซูก็ ทรงเห็นอย่างนั้นนะฮะแล้วพระองค์ก็เลยตรัสว่า ข้อ8เมื่อท่านได้รับเชิญไปในการเลี้ยงสมรสอย่านั่งในที่อันมีเกียรติ นะฮะเกรงว่าเขาจะเชิญคนที่มียศศักดิ์มากกว่าท่านมาด้วย นะ เกรงว่าเขาจะเตรียมคนที่มียศ ฐานะ ใหญ่โตกว่าเรามาด้วยแล้วเจ้าภาพก็จะมาบอก กับเรานะฮะเจ้าภาพทั้งสองฝ่ายก็จะมาบอกว่าขอ โทษเถอะขอ ที่นั่งตรงเนี้ยที่ท่านนั่งอยู่เนี่ย ขอไว้ให้ผู้นี้เถิดนะแล้วขอท่านเนี่ย ไปลงไปนั่งใน ที่อื่นที่ข้างนอกนะครับ นี่ท่าน พระเยซูได้ ตรัสไว้ชัดเลยว่าเลื่อนลงมาอยู่ที่ต่ำสุด <laughs> คนที่อยากจะอยู่สูงสุดนะฮะมีเกียรติสุดก็เลยมาต้องอยู่ที่ต่ำสุด เพื่อว่าเมื่อเจ้าภาพมาพูดกับท่านว่าเพื่อนเอ๋ยเชิญไปนั่ง ในที่อันมีเกียรติเถิดเมื่อนั้นท่านจะได้รับเกียรติต่อหน้าคนทุกคนที่ร่วมรับประทานอาหารนั้นหมายความว่าส่วนคนที่มีเกียรติก็ไปนั่งเอาที่ท้ายสุด ในที่ต่ำนะ แต่ว่าในที่สุดแล้วเจ้าภาพก็จะมาเชิญ คนที่มีเกียรตินั้นนะขึ้นไปนั่งบนที่สูง นะ แล้วพระเยซูก็ตรัสว่าเพราะว่าทุกคนที่ยกตัวขึ้นจะต้องถูกเหยียดลง และคนที่ถ่อมตัวลงจะได้รับการ ยกขึ้นนะครับอันนี้ก็เป็น เรื่องที่พระเยซูสอนตรงๆ พูดตรงตรัสตรงๆเลยว่า ถ้าใคร จะอวดตัว เขาก็จะต้อง ถูกเหยียดลง <laughs> ถ้าอวดตัวก็จะถูกกด ถ้าจะยกตัวขึ้นก็จะถูกดันลงนะครับคนที่ถ่อมตัวลงก็จะได้รับการยกขึ้น มันเป็นการสวนกระแส นะฮะของความรู้สึก ของมนุษย์และสวนกระแสสังคม โดยทั่วไปที่พระเยซูได้ทรงตรัสเช่นนี้ว่าคนไหนที่อยากจะมีเกียรตินั่งที่สูงก็จะต้องไปนั่งที่ต่ำคนไหนที่ถ่อมใจลงยอมนั่งที่ต่ำก็จะไป มีโอกาสนั่ง ที่อันทรงเกียรติได้มีเกียรติได้ พี่น้องครับในเรื่องนี้เราจะ สังเกตว่าไม่มีอะไร ซับซ้อนมาก เป็นการสอนที่ ตรงไปตรงมาไม่มีอะไรซ่อนอยู่เพียงแต่ เราให้น้ำหนัก กับคำสอนของพระเยซูในข้อที่ 11 ว่าเพราะว่าทุกคนที่ยกตัวขึ้นจะต้องถูกเหยียดลงนี่ก็ตรงตัวเลยครับ แล้วคนที่ถ่อมตัวลงจะได้รับการยกขึ้น เพราะฉะนั้นพี่น้องครับข้อ 11 เนี่ย เป็นคำสอนของพระเยซูที่ สอนให้ปฏิบัติอย่างพอดีพอดี นะครับ ในปัจจุบันนะครับ ในปัจจุบันโน้นในสมัยโน้นสมัยท่านลูกาจดบันทึก 2,000 ปีที่แล้วนั้นน่ะ เป็นอย่างนี้ นะครับแต่ว่าปัจจุบันนี้เนี่ยสถานการณ์อะไรต่ออะไรเปลี่ยนไป เราก็คงจะ รักษาหลักการที่พระเยซูให้ไว้ในข้อที่ 11 ว่าคนที่ยกตัวขึ้นจะต้องถูกเหยียดลงและคนที่ถ่อมตัวลงจะได้รับการยกขึ้น นั่นหมายความว่า ถ้าปัจจุบันนี้แล้วเวลาเราไปที่งานไหนเนี่ย เรารู้นะฮะเรารู้ว่าเราได้รับเชิญในฐานะอะไร เราก็ควรจะพิจารณา ว่า เราถูกเชิญในฐานะนั้นๆ แต่ อย่าเพิ่งแน่ใจนัก ว่าผู้อื่นเนี่ย ที่มีเกียรติ ที่เขาได้รับเชิญ ยิ่งใหญ่กว่าเราเนี่ยมี เพราะฉะนั้นถึงแม้ว่าเรารู้ว่าเราเป็นคนที่ได้รับการยกย่องก็จริง แต่ว่าเราก็ควรที่จะอยู่ในตำแหน่งที่ พอเหมาะสม นะฮะไม่ดูไปว่าแหม พระเยซูให้ถ่อมตัวก็ถ่อมตัวจนเกินไปทั้งที่เขาเชิญท่านไปเผยพระวจนะ ท่านเป็นศาสนาจารย์ แล้วก็ท่านไปเผยพระวจนะไปเทศนา แล้วเมื่อท่านไปที่คริสตจักรซึ่งอาจจะเป็นที่ใหม่ นะครับ หรือที่ท่านยัง ไม่เคย ได้ไปแล้วมีคนรู้จักแล้วก็ ท่านประธานคริสตจักรประธานธรรมกิจได้เชิญท่านไป เทศนาเผยพระวจนะไปถึงท่านก็ไปนั่งที่สูงเลยอย่างนี้ก็อาจจะมากไปสักหน่อยนะครับถ้าท่านจะไปนั่งพอประมาณแถวที่4ที่5ที่6อะไรอย่างนี้ก็กำลังดี ไม่ใช่ไปนั่งเอาท้ายสุดเลยอย่างนั้นมันดูรู้สึกว่าถ่อมตัวมากเกินไปไปชดไปชันนะ อะไรอย่างเนี้ยก็รู้สึกว่าต้องทำให้พอดีพอดีนะครับ เพราะฉะนั้นคนไหนที่ได้รับเชิญ จาก การเลี้ยงการ ประชุมนมัสการพระเจ้าก็ควรที่จะเลือกแต่พอดีนะครับไม่มากเกินไปไม่น้อยเกินไปนะฮะเพราะว่าวันนี้ปัจจุบันเวลานี้เราสามารถคิดได้เราสามารถมีประสบการณ์ได้ว่าเราควรจะอยู่ ในที่ประชุมที่อยู่แถวไหนนะฮะแถว2แถว3แถว4หรือว่าแถว10ก็ให้พอดีพอดีกับที่เราได้รับเชิญนะครับเพราะฉะนั้นเราอย่าไปทำตัวที่รู้สึก มากเกินไป นะฮะถ้าเขาเชิญไป เป็นเพื่อนเจ้าบ่าวอะไรอย่างเงี้ยเราไปนั่งท้ายสุดเลยอย่างเงี้ยมันก็ดูน่าเกลียดไม่ได้ให้เกียรติแขก ตามสถานการณ์อันควร นะครับซึ่งพี่น้องครับเรามีตัวอย่างในพระธรรมดาเนียลครับ ในพระธรรมดาเนียลเนี่ย นี่ท่าน กษัตริย์เนบูคัดเนซาร์เนี่ยนะฮะได้สรรเสริญพระเจ้า กษัตริย์เนบูคัดเนซาร์เนี่ยเขาไม่รู้จักพระเจ้า แต่เขามารู้จักพระเจ้าโดยดาเนียล คนยิวที่ถูกต้อนไปเป็นเชลยที่บาบิโลน นะครับ เพราะฉะนั้นกษัตริย์เนบูคัดเนซาร์ก็ได้เห็นชีวิต ของดาเนียล และเห็นการอัศจรรย์ที่พระเจ้าทรงกระทำกับดาเนียล แล้วท่านดาเนียลเองที่เป็นกษัตริย์ ยิ่งใหญ่ ก็ได้ กลับอกกลับใจ นะครับ ถ้าเราจะดูในข้อที่36หน่อยเพื่อจะเข้าใจนะก็คือว่าในเวลานั้นเองจิตใจของเราก็กลับคืนเป็นปกติ ความสูงส่งและสง่าราศีกลับมาสู่เราอีก เพื่อศักดิ์ศรีแห่งราชอาณาจักรของเรา พระสหายและข้าราชบริพารของเรากลับมาหาเรา และเราก็รับการสถาปนาไว้ในราชอาณาจักรของเรา ความยิ่งใหญ่กลับเพิ่มพูนแก่เราขึ้นอีก ข้อ 37 นะครับ บัดนี้ตัวเราคือเนบูคัดเนซาร์ ขอสรรเสริญ ยกย่องและถวายเกียรติแด่พระมหาราชาแห่งสวรรค์ เพราะว่าพระราชกิจของพระองค์ถูกต้อง และพระมรคาของพระองค์ก็เที่ยงธรรม บรรดาผู้ดำเนินอยู่ในความเย่อหยิ่ง พระองค์ก็จะทรงสามารถให้ต่ำลง อาเมน นี่เป็นความเห็นของกษัตริย์เนบูคัดเนซาร์ที่ เขาทะเยอทะยานเขาเย่อหยิ่งมากแล้วในที่สุด เขาได้รับ การเผยพระวจนะ ว่าเขาจะต้อง แย่ลงตกเสื่อมลงในฐานะกษัตริย์ แล้วเขาก็กลับใจใหม่ แล้วเขากลับใจใหม่แล้ว เขาก็สรรเสริญพระเจ้าเมื่อเขากลับใจใหม่แล้วสรรเสริญพระเจ้าแล้วทุกสิ่งทุกอย่าง ก็ดำเนินไปตามน้ำพระทัยขององค์พระผู้เป็นเจ้าแห่งสวงสวรรค์ และได้มีการยกยอ ยกย่องสรรเสริญพระเจ้าแห่งฟ้าสวรรค์ ว่าขอสรรเสริญนะข้าพเจ้าเนบูคัดเนซาร์ขอสรรเสริญและยกย่องถวายเกียรติแด่พระมหาราชาแห่งสวรรค์ เนี่ยครับชีวิตของดาเนียลเนี่ยทำให้กษัตริย์ถวายเกียรติแด่องค์พระผู้เป็นเจ้า แล้วผมก็มา พิจารณาดูชีวิตเราได้ทำอะไรบ้างเหรอ ในแต่ละวันที่ทำให้พระเจ้าได้รับเกียรติ แต่ละวันแต่ละวันเราทำอะไรบ้าง เราหนุนใจพี่น้อง คนไหนบ้าง เราประกาศเป็นพยาน อย่างไรบ้าง เราถวายเกียรติแด่พระเจ้า ด้วยบทบาทอะไรบ้าง ในแต่ละวัน เราทำชีวิตเหมือนดาเนียลไหม ที่มีความถ่อมใจที่มีความเชื่อวางใจในพระเจ้าแล้วพระเจ้าแห่งฟ้าสวรรค์ ได้ปรากฏ ในชีวิตของดาเนียลให้ คนอื่นเห็น โดยเฉพาะยิ่งกษัตริย์เนี่ย ได้เห็นหรือพวกผู้ใหญ่ในอำเภอ ผู้ว่าราชการจังหวัด หัวหน้าหมู่บ้านหรือว่า ผู้ใดก็แล้วแต่ที่ มีตำแหน่งสูงในด้านการปกครอง ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร หรือท่านนายกรัฐมนตรีคณะรัฐมนตรีเราเนี่ย เขามีโอกาสได้ถวายเกียรติแด่พระเจ้าด้วยชีวิต ของท่านและข้าพเจ้าหรือเปล่า ซึ่งกับผมก็ขอเรียนพี่น้องว่าตรงๆว่าไม่เคยทำเช่นนั้นเพราะว่าโอกาสไม่ได้ให้แล้วก็ ความสามารถ ความ พรต่างๆที่ได้รับสำหรับผมเองส่วนตัวแล้ว ก็ ไม่ได้มีอย่างนั้นนะครับ แต่ถ้าจะทำตามน้ำพระทัยของพระเจ้าสักวันหนึ่ง ถ้าพระเจ้าเปิดโอกาสให้ผมได้มีโอกาส ได้ คุยกับ ผู้สูงศักดิ์ ผมก็จะมีความกล้าหาญ เพราะว่า ดาเนียลได้ทำมาแล้ว แล้ว เราเป็นผู้เชื่อ วางใจในพระเจ้าแบบดาเนียล เพราะฉะนั้นพี่น้องครับในพระธรรมลูกาเนี่ย ในตอนต้นเนี่ยเป็นการสอน กับแขกนะครับว่าใครที่ได้รับเชิญเป็นแขกเนี่ยต้องถ่อมใจ นะครับถ่อมใจลงนั่งตามฐานะของเขานะครับตามฐานะของเขา เพราะฉะนั้นถ้าคนที่ถ่อมใจลงแล้วไป นั่งในที่ ด้อยนะฮะยังจะไม่ใช้คำว่าต่ำนะครับ ที่ด้อยลงมา พอสมควรนะครับ ก็ควรจะทำนะฮะถ้าเราเป็นแขก แล้วก็ได้รับการเชิญมาแล้วก็ถ้ารู้ว่าเป็นการเชิญที่ ไม่ได้ทำหน้าที่ หลักสำคัญอะไรมากก็ควรที่จะถอยไปห่างๆ อาจจะอยู่ในแถวที่15แถวที่20แถวที่30อะไรอย่างเนี้ยเป็นต้นไม่ถึงกับไปแถวสุดท้ายนะครับ หรือถ้าจะไปก็คงไม่มีใครว่าอะไรแต่ให้พอสมควรนะครับ นี่ ได้คำสอนสำหรับแขกแต่นี่ในตอนที่2เป็นคำสอนของเจ้าของบ้านนะครับ อันนี้สำหรับเจ้าของบ้านข้อที่12บอกแล้วพระเยซูตรัสกับคนที่เชิญพระองค์ว่าเมื่อท่านจัดการเลี้ยงใหญ่เป็นเวลากลางวันก็ดีกลางตอนเย็นก็ดีอย่าเชิญเฉพาะเพื่อนๆหรือพี่น้องหรือญาติๆหรือบรรดาเพื่อนบ้านที่มั่งมี คาดว่าเขาจะเชิญท่านกลับคืนแล้วท่านจะได้รับการตอบแทน แต่เมื่อท่านจัดการเลี้ยงนั้นจงเชิญคนจนคนพิการคนง่อยและคนตาบอดแล้วท่านจะเป็นสุขเพราะเขาทั้งหลายไม่มีอะไรจะตอบแทนท่าน ส่วนท่านจะได้รับการตอบแทนโดยเมื่อคนชอบธรรมเป็นขึ้นจากตายนี่อาเมนครับ เห็นไหมครับตอนสองเนี่ยสอนสำหรับผู้ที่เป็นเจ้าของบ้าน ว่าถ้าเราเป็นเจ้าของบ้านเนี่ยเราจะเชิญใครมาเลี้ยงที่บ้านจัดงานสังสรรค์ที่บ้านก็เชิญให้มันทั่วๆไป นะครับอย่าไปเชิญแต่เฉพาะคนมีฐานะหรือมีคนที่เป็นเพื่อนเราเท่านั้น นะครับ คนข้างบ้านคนที่ด้อยกว่าเราคนที่ยากจนกว่าเรา ก็ควรจะเชิญด้วย เพราะอะไรครับเพราะว่าเพื่อนเพื่อนของเราที่ร่ำรวยมั่งมีเขาก็จะมีอะไรตอบแทน แล้ววันหลังเขาก็เชิญเราไปเลี้ยงตอบแทนแล้วก็หมดกัน ส่วนถ้าเราเชิญคนยากจนคนพิการคนง่อยคนที่ไม่มีความสามารถเลี้ยงตอบแทนได้เนี่ย เราเองผู้เป็นเจ้าของบ้านเราก็จะได้รับการตอบแทนเหมือนกัน นะครับแต่ว่าพี่น้องครับ พระเยซูตรัสว่า ตอบแทนตอนโน่นโน่น ตอนเป็นขึ้นมาจากตายโน่น อันนี้อาจจะนานหน่อยนะฮะแต่ก็เป็นอย่างที่พระองค์ตรัสจริงนะครับแต่ขอให้เราได้ทำ นะครับแม้ว่าเขาจะตอบแทนวันนี้พรุ่งนี้ไม่ได้แต่พระองค์จะตอบแทนให้ในวันที่เป็นขึ้นมาจากตายนั้น แล้วพี่น้องครับเป็นการตอบแทนที่ไม่ใช่คนยากจนคนพิการคนตาบอด ที่มาในงานเลี้ยงที่เราแต่เป็นพระเจ้าที่เป็นคนตอบแทนครับ พี่น้องคิดดูครับ ถ้าเราเชิญคนมั่งมีคนมีเกียรติคนมีฐานะเขาก็เลี้ยงตอบแทนเราก็จบสิ้นกันในชีวิตนี้ แล้วก็หมดเรื่องกัน แต่ถ้าเราเชิญคนที่ ความรู้น้อยคนที่ ยากจนพิการป่วยไข้ไม่สามารถตอบแทนอะไรได้ โน่นนะครับ ไว้วันเป็นขึ้นมาจากตายฮะ พระบิดาเจ้าจะตอบแทนให้ แทนคนพิการเหล่านั้นนี่ความหมายของพระองค์ที่ผมเข้าใจได้ นะครับเพราะฉะนั้นคำสอนในพระธรรมลูกาบทที่14ข้อที่7ถึงข้อที่14นี้ก็ กับผมเองมีความเห็นอย่างนี้แล้วก็ได้แบ่งปันและได้ขุดให้พี่น้องเห็นถึงภาพของการที่พระเยซูทรงสอนเรา อย่างเช่นเคยนะครับในคลิปที่125ครับคลิปที่125ของ วันจันทร์ที่25ตุลาคม 2021 ครับ ก็สำหรับวันนี้ ขอพระเจ้าอวยพร ในการทรงนำในการเฝ้าเดี่ยว ของท่านและข้าพเจ้าที่จะได้รับคำ ตอบแทน และการยกย่องจากพระองค์อย่างสมควรและมีความปลื้มปิติยินดี เมื่อเราเป็นขึ้นมาจากตายด้วยกัน ข้าพเจ้าขอ กล่าวคำว่า สวัสดีครับ